สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ ผมอีกครั้งนะครับสำหรับแบงค์เซล วันนี้ผมก็ได้มี บทความ จากฉลาดคิดฉลาดใช้นะครับ ต้องขอบคุณ เพจนี้ด้วย วันนี้เราจะมาอ่านเรื่อง เทคนิคการทำงานแบ่งรอบแบบ 25 นาทีนะครับ หรืออีกที่เขาเรียกว่า Pomodoro เทคนิคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เขาเขียนไว้ว่า ไม่มีใครทำงานได้รวดเดียว 8 ชั่วโมง โดยไม่หยุดพัก แถมวิธีการทำงานแบบไม่พัก ก็ ทำให้ ได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่ แถมสมองเราอาจจะล้าจนเกินไป ทำให้ผลลัพธ์ออกมาไม่ได้ตามต้องการ คือวันนี้เราก็เลยจึง ขอแนะนำเทคนิคการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแบบ Pomodoro Technique คือการทำงานแบ่งรอบ 25 นาที โดยไม่ให้มีอะไรมารบกวน ซึ่งเป็นเทคนิคที่เหมาะกับการทำงานเพื่อให้สมองของเราได้ผ่อนคลายเป็นช่วงเวลา และ สามารถสร้างงานที่มีประสิทธิภาพได้ ในเวลาที่กำหนดไว้ โดยเทคนิคนี้เราจะเริ่มจาก จดลิสต์งานที่ต้องทำให้เสร็จในแต่ละวัน งานไหนต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องทำงานไหนก่อนหลัง ควรลำดับไว้เลยว่า เพื่อให้เรารู้ว่าแท็กที่เราทำให้ได้ในแต่ละวันเนี่ยคือ เราจะได้รู้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง จัดเวลาได้ ข้อต่อไป จากนั้นก็ จับเวลาถอยหลัง 25 นาที และทำงานอย่างโฟกัสเต็มที่โดยไม่หยุด หรือไม่ให้สิ่ง ใดมารบกวน เมื่อครบ 25 นาที ให้พักเบรก 5 นาที อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ จากนั้น แล้วจึงกลับมา นับ 25 นาทีอีกครั้ง ทำแบบนี้ทั้งหมด 4 รอบ และพักยาวได้ 15-30 นาที แล้วเริ่มใหม่อีกครั้ง จะกี่รอบกี่อันนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนงานที่คุณลิสต์ไว้ตอนแรก ที่จะ ต้องทำให้เสร็จ ในวันนั้นๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคที่ทำตามได้ไม่ยาก แค่มีนาฬิกาจับเวลาก็สามารถทำได้ จุดสำคัญของเทคนิคนี้ก็คือ 25 นาทีที่เราเริ่มจับเวลา เราควรเริ่มทำงานจริงๆ ไม่วอกแวกหรือถูกรบกวนจากคนอื่น ลองทำดูนี่ก็จะรู้เลยนะครับว่า เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งถึงไหนแล้ว เมื่อกี้นี้มัน อัด อ๋อ คือ เราก็จะรู้เลยได้ว่าคุณอาจจะปิดโปรเจกต์ในแต่ละวันเนี่ย ได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ นี่ก็เป็น วิธีการ 25 นาทีนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดู แต่ว่าเผื่อใครมีไอเดียอะไรเจ๋งๆนี่ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วจะได้แบบว่าแบ่งปันกันได้ วันนี้เราก็ ช่อง อ่านหนังสือค่าให้ฟังค่าเวลานะครับ นั่งชิวๆ ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะมาอ่านเรื่องไหนให้ฟังกัน นะครับ สวัสดีครับ